เอ่อ เอ่อ ครับหนึ่ง หนึ่งสองโอเคครับ
ที่มานะฮะเมื่อกี้ก็จากคุณณัฐมนต์ก็เป็นทีม
ทีมชมรมจิตอ่าอ่าอันนี้ใช่ไหมคะเป็นทีมทีมปันสุขของมาดอมฤต
ทีมปันสุข
โอเคนะครับก็ทีมปันสุขของมาบอำมฤตนะฮะวันนี้ก็จะบอกชาวชุมพรให้ชื่นใจนะครับเมื่อวานเนี่ยนะฮะเราก็ทีมแพทย์เนี่ยได้ทำคลอดนะฮะ แม่ที่เป็นโควิดนะฮะแล้วอยู่กับเราเกือบเสียอาทิตย์ ก็ได้คลอดน้องปันปันออกมาปันเองแล้วเนี่ยเงินที่ท่านให้ช่วยซื้อเครื่องออกซิเจนไอตัว high flow เนี่ยจะเป็นประโยชน์มากตอนนี้เนี่ยเรามีคนไข้หนักอยู่ทั้งหมดสี่คน
ค่ะ
ใส่ท่อช่วยหายใจหนึ่งคน แล้วผมก็สัญญากับชาวชุมพรนะ ว่าจะทำให้ดีที่สุดอย่าให้รับรองว่าไม่เดทเลย นะแต่ว่าก็ภาวนาครับกรมหลวงก็อยู่ที่นี่หลวงปู่สงฆ์อยู่นี่นะนั่นเองแล้วก็คิดว่า เงินที่ท่านได้ไปเนี่ยก็จะนำไปใช้ประโยชน์เต็มที่นะครับนะก็ต้องขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วย
แล้วบ้านปันสุขก็ยินดีถ้าอะไรขาดเหลือก็บอกได้นะคะ
ได้ครับได้อะไรที่จิตดีคิดดีจะเป็นประโยชน์นะ ผมรับราชการมานะสามสิบปีไม่เคยทุจริตแม้กระทั่งบาทเดียว
ขออำนาจพระรัตนตรัยนะคะ แล้วก็หลวงพ่อพรของเรานะคะหมอพรของเรานะคะคุ้มครองปกปักรักษาท่านผอแล้วก็คณะแพทย์พยาบาลนะบุคลากรทางโรงพยาบาลนะคะ ทุกคนทุกท่านขอให้ทุกคนทุกท่านปลอดภัยนะคะ หนูมีกำลังบุญที่สำคัญนะคะ มีบกนิดที่ช่วยคอยส่งเสริม แล้วก็มีร้านหมวยสังฆภัณฑ์ที่ช่วยส่งเสริมนะคะ แล้วก็มีมีญาติธรรมทั้งหมดทั้งมวลแล้วมีพระอาจารย์นะคะ พระอาจารย์นี่เป็น เจ้าคณะทุกทุกวัดนะคะ วันนี้มาให้โอกาสแล้วก็ ปิติมากๆ แล้วก็มีโอกาสได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ขอบคุณพี่อ๋อมากที่ให้โอกาสนี้ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอเค โอเคนะแต่ เที่ยว
แล้ววันอังคารประมาณเก้าโมงเนาะ
ใช่ครับนะ อาจารย์ครับ อะไรที่ทำเพื่อผู้อื่นโปร่งใสซื่อสัตย์สำเร็จเสมอ
ครับ
นะอาจารย์นะอาจารย์ลองดูเมื่อวานเนี่ย
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ปลอดภัยทุกคน
ครับ
ดูหน้าที่การงาน
โอเคครับ
โอ้ เดี๋ยววันอังคารเอาใหญ่มาให้
โอเคครับนะก็